สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในอักษรออนเลิร์นวิชาภาษาไทยชั้นป .สี่ กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆคะที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้ เราก็จะมีบทเรียนมาเพิ่มเติมให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน นั่นก็คือ ชนิดของคำในภาษาไทยซึ่งในชั่วโมงนี้ เราจะได้เรียนเรื่องคำนามค่ะเด็กๆ ดูจากในหนังสือเรียนของเรานะคะเด็กๆหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .สี่ เด็กๆดูนะคะว่าเพื่อนๆเขาพูดอะไรกัน ดูที่เด็กผู้หญิงคนผมสั้นนะคะเด็กๆเขาถามว่า คำในภาษาไทยมีกี่ชนิดนะ เออแล้วเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าคำในภาษาไทยที่เราใช้พูดใช้เขียนกันอยู่ทุกวันนี้มีกี่ชนิด ดูเด็กผู้หญิงผมยาวเขาตอบนะคะ เขาตอบว่า ฉันก็สงสัยเหมือนกันจ้ะอ้าวเขายังไม่ได้ให้คำตอบค่ะเด็กๆส่วนเด็กผู้ชายคนสุดท้ายทำท่าคิดหนักเลย แล้วก็ตอบว่ามี จุดจุดจุดชนิด เด็กๆตอบได้ไหมคะว่า คำที่เราใช้พูดหรือใช้เขียนในภาษาไทยเนี่ยมีกี่ชนิด ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า มีเจ็ดชนิดนะคะเด็กๆคำที่เราใช้พูดหรือใช้เขียนในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกัน แต่ละชนิดมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนเรื่องคำนามก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ชนิดของคำนะคะเด็กๆคำที่เราใช้กันอยู่ในภาษาไทยเนี่ยนะคะคำ คือเสียงที่เปล่งออกมา และมีความหมายต้องมีความหมายนะคะเด็กๆถึงจะเป็นคำ สมมุติว่า เด็กๆเปล่งเสียงออกมาว่าอุ๊ มีความหมายไหมคะเด็กๆอุ๊ เป็นคำที่เราเปล่งออกมาเหมือนเวลาตกใจนะคะอย่างนี้ไม่มีความหมายยังไม่เรียกว่าคำนะคะเด็กๆคำจะต้องเป็นเสียงที่เปล่งออกมา และมีความหมาย คำหนึ่งคำค่ะเด็กๆคำหนึ่งคำ อาจจะมีแค่ออกเสียงครั้งเดียว หรือเรียกว่าพยางค์เดียวหรืออาจจะมีหลายพยางค์ก็ได้นะคะเด็กๆแต่ว่าถ้าหลายพยางค์เนี่ยจะต้องหมายถึงสิ่งสิ่งเดียวกันมาดูตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ ดูตัวอย่างในตารางช่องสีฟ้านะคะ คำแรกนะคะ ไกล อ่านว่า ไกล ออกเสียงหนึ่งครั้ง มีหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ มาดูคำที่สองค่ะ ผลิต ผลิต อ่านว่า ผลิต มีหนึ่งคำแต่ออกเสียงสองครั้งคือสองพยางค์นะคะเด็กๆคำที่สามค่ะ อุปสรรค อุปสรรค อ่านว่าอุปสรรค มีหนึ่งคำค่ะแต่ออกเสียงสามครั้ง ก็คือมีสามพยางค์นั่นเอง คำต่อมาค่ะเด็กๆ ทศนิยม ทศนิยมอ่านว่าทศนิยม มีหนึ่งคำค่ะแต่ออกเสียงสี่ครั้งก็คือสี่พยางค์ และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ พุทธศักราช พุทธศักราช ออกเสียงห้าครั้งนะคะ พุทธศักราช มีหนึ่งคำค่ะเป็นคำเดียวเลยแต่ว่ามีห้าพยางค์ นี่ก็คือลักษณะของคำนะคะแล้วก็เป็นคำที่อยู่ในภาษาไทยซึ่ง คำในภาษาไทยเนี่ย หนึ่งคำอาจจะมีหนึ่ง พยางค์สองพยางค์สามพยางค์ หรือมากกว่านั้นก็ได้แต่นี่คือลักษณะของคำที่เราใช้พูดหรือใช้เขียนกันอยู่ทั่วไปนะคะเด็กๆคราวนี้ค่ะ มาที่ชนิดของคำกันบ้างเพื่อตอบปัญหาจากตอนต้นว่าที่เพื่อนๆถามกันว่า ชนิดของคำในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ชนิด เฉลยเลยนะคะมีเจ็ดชนิดเจ็ดชนิดมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มีคำนาม คำบุพบท คำกริยา คำวิเศษ คำอุทาน คำสันธาน และคำสรรพนามค่ะเด็กๆซึ่งในวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำนามกันนะคะเด็กๆตัวนี้ค่ะคำนาม คำนามเป็นอย่างไรไปเรียนกันค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องคำนาม เด็กๆสังเกตแล้วก็อ่านออกเสียงคำที่อยู่ในกรอบสีขาวนะคะที่อยู่ตรงพื้นหลังสีชมพูเนี่ยค่ะ สังเกตคำที่พิมพ์ตัวหนานะคะเด็กๆครูนพรัตน์ เป็นครูบรรณารักษ์ แม่ทอดปลา สันติเป็นนักเรียน แมวจับหนู เด็กๆคะคำที่ครูขีดเส้นใต้เนี่ยก็คือคำนามนั่นเองค่ะ แล้วคำนามคืออะไร คำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆ อย่างย้อนกลับไปดูประโยคแรกนะคะ ครูนพรัตน์นี่คือชื่อครูท่านหนึ่ง ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน แม่ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนนั่นเอง ปลา คำที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ นะคะ สันติก็ใช้เรียกชื่อคนนะคะ แมวหรือหนูก็เช่นกันนะคะ คำนามเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็นห้าชนิดด้วยกัน ก็จะมี หนึ่ง นามทั่วไป หรือที่เรียกกันว่า สามานยนาม ก็คือใช้เรียกทั่วๆไปเลยค่ะ แม่ บ้าน ปู่ ต้นไม้ แมว ปลา เด็ก ครู หนังสือ หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ เช่น โรงเรียน ตลาด ห้างสรรพสินค้า นี่ก็จะเป็นคำนามนะคะเด็กๆ แล้วก็คือเป็นคำนามทั่วไป ดูตัวอย่างประโยคนะคะเด็กๆ แม่กวาดบ้าน แม่ กวาดบ้าน บ้านและแม่คือนามทั่วไปนะคะ หรืออีกประโยคค่ะ แมวกินปลา ทั้งแมวและปลาก็เป็นนามทั่วไป และประโยคสุดท้ายนะคะ ปู่ปลูกต้นไม้ ทั้งปู่แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็เป็นนามทั่วไป คำนามชนิดที่สองค่ะ นามชี้เฉพาะ หรือ วิสามานยนาม อันนี้ต่างจากนามทั่วไปตรงไหน ตรงที่นามชี้เฉพาะ ก็ตรงตามชื่อเขาเลยค่ะ เขาก็จะชี้เฉพาะมาเลย ใช้เรียกเป็นชื่อเฉพาะ ของนามทั่วไป ชื่อเฉพาะของนามทั่วไป เช่นครู แต่ว่าพอเป็นนามชี้เฉพาะปุ๊บ ครูฝ้าย หรือว่าเป็นชื่อเด็กๆนั่นเองค่ะ เช่นนะคะ ครูนพรัตน์ ปัญญา ปัญญานี่คือชื่อเด็กผู้ชายนะคะ ชลบุรีก็คือชื่อจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย สันติ สันติก็จะเป็นชื่อเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เป็นชื่อเฉพาะของคนนั่นเองค่ะ หรือว่า หนังสือเรื่อง สิงโตเจ้าปัญญา ก็คือแทนที่จะเป็นหนังสือเฉยๆ ถ้าหนังสือเฉยๆเนี่ยคือนามทั่วไป แต่พอเราระบุเรื่องไปเลย เช่น หนังสือเรื่องสิงโตเจ้าปัญญา อันนี้ก็จะเป็นนามชี้เฉพาะนั่นเองค่ะเด็กๆ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ ครูนพรัตน์เป็นครูบรรณารักษ์ ตรงนี้นะคะ ปัญญาไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี สันติขอยืมหนังสือเรื่องสิงโตเจ้าปัญญาจากห้องสมุด นี่นะคะคือนามชี้เฉพาะค่ะเด็กๆ จำง่ายๆเลยนะคะ นามชี้เฉพาะชื่อเรานั่นเองค่ะ ชื่อเฉพาะของเรานะคะ ไม่มีใครเหมือน อาจจะต้องบอกว่าอาจจะซ้ำกันบ้างนะคะ ชื่อเราอาจจะซ้ำกันบ้าง แต่ว่าก็ยังเป็นชื่อเฉพาะที่หมายถึงตัวเรา อันนี้นะคะคือนามชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ ชนิดที่สามค่ะ คำนามชนิดที่สาม นามบอกหมวดหมู่ หรือ สมุหนาม เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ค่ะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ เด็กๆ อันนี้ต้องจำไว้ จะอยู่ข้างหน้าคำนาม สำคัญมากเลย นามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม จะต้องอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ หน้าคำนามเท่านั้น เช่น กอง คณะ เหล่า กอ ฝูง ดูประโยคนะคะเด็กๆ ฝูงควายป่าอาศัยอยู่ในป่าลึก เห็นไหมคะเด็กๆ อยู่ข้างหน้าคำนาม คำนามทั่วไปก็คือควายป่า สมุหนามต้องอยู่ข้างหน้านามทั่วไป นะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ นิดจัดกองหนังสือ กองคือสมุหนาม ซึ่งอยู่หน้านามทั่วไปก็คือหนังสือ เด็กๆต้องจำตัวนี้ไว้นะคะว่า สมุหนาม ต้องอยู่หน้า ต้องอยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้านามทั่วไป อ่า ที่ต้องให้จำตัวนี้ไว้ เพราะเดี๋ยวจะมีคำนามอีกชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆสมุหนาม แต่ว่าจะอยู่ข้างหลัง ค่ะ ข้อสี่มาที่นามชนิดที่สี่นะคะ นามบอกอาการ หรืออาการนาม เป็นคำนามที่ใช้บอกอาการค่ะ แล้วก็บอกความรู้สึกต่างๆ โดยจะใช้คำว่าการ หรือความ นะคะถ้าใช้คำว่าการเนี่ยจะนำหน้าคำกริยาถ้าใช้คำว่าความจะนำหน้าคำวิเศษ เอ๋แล้วคำกริยากับคำวิเศษเป็นอย่างไร ไว้ต้องรอเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆนามบอกอาการหรืออาการนามเช่น การอ่าน การเดิน ความรัก ความดี ดูตัวอย่างประโยคนะคะเด็กๆการอ่านหนังสือทำให้เราฉลาด ยิ่งเราอ่านเยอะๆเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นค่ะเด็กๆ ความรักทำให้คนมีความสุข ใช่ไหมคะเด็กๆความรักทำให้คนมีความสุขเมื่อเรามีความรักต่อกันเราก็จะมีความปรารถนาดีให้แก่กันแล้วทุกคนก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ มีข้อสังเกตนะคะเด็กๆมีข้อสังเกตอยู่นิดนึง ถ้าคำว่า การ หรือความ นำหน้านามทั่วไป อ่ายังจำนามทั่วไปได้ไหมคะ จะไม่จัดเป็นอาการนาม แต่จะกลายเป็นสามัญนามหรือวิสามัญนามแทนนะคะ นามทั่วไปเช่น รถไฟ บ้านทีนี้เมื่อเราเอาการ เข้ามาเติมเช่นกลายเป็นการรถไฟ อันนี้จะกลายเป็นวิสามัญนามค่ะเด็กๆกลายเป็นชื่อเฉพาะของหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับรถไฟนะคะหรือว่าเติมการหน้าบ้านกลายเป็นการบ้าน นี่คือกลายเป็นนามทั่วไปค่ะเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำเวลาที่เรียนไปแล้วนะคะ ค่ะและนามชนิดสุดท้ายนะคะเด็กๆนั่นก็คือ นามบอกลักษณะ หรือลักษณะนามค่ะ เด็กๆยังจำที่ครูพูดถึง สมุหนามได้ไหมคะ สมุหนามจะต้องอยู่ข้างหน้านามทั่วไปเท่านั้นแต่ ลักษณะนามค่ะลักษณะนามจะใช้แสดงรูปลักษณะของ คำนามทั่วไป อยู่ข้างหลังคำบอกจำนวน เช่นนะคะคำว่ารูป ตัว เล่มอันชิ้นแผ่นใบ ดูตัวอย่างประโยคจะเห็นได้ชัดขึ้นค่ะ ภิกษุสามรูป เดินบิณฑบาต เสื่อหนึ่งผืน ป้าเลี้ยงแมวสี่ตัว ภูเขาสามลูก น้องซื้อสมุดสองเล่ม เรือห้าลำ ถ้าเป็นสมุหนามนะคะเด็กๆ จะต้องอยู่ข้างหน้านาม เช่นฝูง ฝูงควาย กองหนังสือ แต่ถ้าเป็นลักษณะนาม จะต้องอยู่ข้างหลังคำบอกจำนวนนะคะ ถ้าเป็นกองเช่น หนังสือห้ากอง อย่างนี้นะคะ อยู่ข้างหลังคำบอกจำนวนก็คืออยู่ข้างหลังจำนวนห้า หนังสือห้ากอง อันนี้เป็นลักษณะนามนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ อยู่ข้างหลังคำบอกจำนวน จะเรียกว่า ลักษณะนามนั่นเอง จำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ คำนาม คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ต่างๆ มีทั้งหมดห้าชนิด เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ มาดูข้อสังเกตกันค่ะเด็กๆ จากที่ครูบอกไปแล้วนะคะ ลักษณะนามเนี่ยจะคล้ายๆกับสมุหนาม แต่สมุหนาม จะอยู่หน้าคำนามทั่วไป อยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะเด็กๆ เช่น โขลงช้าง ฝูงวัว ส่วนลักษณะนามเนี่ยจะต้องอยู่หลังคำบอกจำนวนนะคะ เช่น ช้างหนึ่งโขลง วัวสองฝูง ตรงนี้นะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออก ระหว่างสมุหนามกับลักษณะนามนะคะ เด็กๆ อย่าลืมว่าสมุหนามอยู่ข้างหน้า ลักษณะนามอยู่ข้างหลัง จำง่ายๆแค่นี้เองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คำนาม ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ต่างๆ คำนามมีทั้งหมดห้าชนิด ยังจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าจำได้แล้วมาทดสอบความรู้กันสักนิด ครูจะมีประโยคให้แต่ว่าจะเว้นที่ไว้ ให้เด็กๆเติมคำนามค่ะ เติมคำนามที่เหมาะสม ลงในประโยคเพื่อให้ประโยคนั้นเนี่ยสมบูรณ์ มาดูกันนะคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง จุดจุดจุด กิน จุดจุดจุด อ่า เราจะต้องเติมคำนามสองจุดนะคะ ในข้อนี้ ข้อสอง จุดจุดจุด ถือ จุดจุดจุด หนึ่ง แล้วก็จุดจุดจุด ข้อนี้นะคะเราต้องเติมคำนามสามจุดด้วยกัน ข้อสามค่ะ จุดจุดจุดหัวเราะเสียงดัง และข้อสี่การทำจุดจุดจุด ไม่ใช่เรื่องยาก แบบฝึกหัดนี้ก็ไม่ยากค่ะเด็กๆถ้าเข้าใจในเรื่องคำนามก็จะสามารถทำได้ มาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆคำนามเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีเยอะมากมายเลย นักเรียนอาจจะคิดคำหรือว่าเติมคำได้ไม่เหมือนกับครูก็ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจเรื่องคำนามแล้วก็เติมให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ ข้อหนึ่งค่ะมาเริ่มกัน เราควรจะเติมคำว่าอะไรดีคะ จุดจุดจุดกินแล้วก็จุดจุดจุด ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าถ้าครูเติมว่า แมว ได้ไหมคะเด็กๆแมวกินอะไร แมวกินปลา ได้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นคำอื่นก็ได้นะคะเด็กๆอาจจะเป็น เด็กๆกินข้าว ก็ได้เช่นกันนะคะเด็กๆ แต่ว่าต้องเป็นคำนามและเมื่อเติมลงในประโยคแล้วเนี่ยประโยคนั้นต้องได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ ข้อสองค่ะเด็กๆข้อสอง ถืออะไรดีคะ ถือจำนวนหนึ่ง สมมุติว่าสมมุติว่า ครูเติมว่า ป้า ป้าถืออะไร ป้าถือ อ่าถ้าป้าถือจานหนึ่ง ป้าถือจานหนึ่ง เด็กๆต้องใช้ลักษณะนามของคำว่าจานให้ถูกต้อง เช่นป้าถือจานหนึ่งใบค่ะ อันนี้นะคะลักษณะนามเนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกต้องตาม นามทั่วไปที่เราเลือกมาเติมด้วยนะคะสมมุติว่าเด็กๆเติมว่าป้าถือจานหนึ่ง หนึ่งชิ้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆจานมีลักษณะนามว่าใบอันนี้ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะเด็กๆข้อสามค่ะจุดๆๆหัวเราะเสียงดัง หัวเราะ เป็น กริยาอาการของคนนะคะคนฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเติมก็จะต้องเป็นนามที่เป็น อาจจะเป็น นามทั่วไปที่เป็นเรียกแทนคนเท่านั้นนะคะหรืออาจจะเติมวิสามัญนามนะคะ เช่นนะคะ เด็กๆอาจจะเติมว่า หมิว หมิวคือชื่อเฉพาะของคน หมิวหัวเราะเสียงดังนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเติมว่าพี่หัวเราะเสียงดัง แต่ทั้งนี้ คำว่า หัวเราะ เป็นกริยาของคนนะคะ เด็กๆจะเติมว่า แมวหัวเราะเสียงดัง ถ้าแมวที่เด็กๆเติมหมายถึงชื่อสัตว์ชนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะผิดความหมายเพราะว่าแมวหัวเราะไม่ได้นะคะเด็กๆ แต่ว่าถ้าเป็นแมวที่เป็นชื่อเฉพาะ ของคน เช่น คนนี้ชื่อแมว แล้วบอกว่าแมวหัวเราะเสียงดัง อันนี้ได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องแยกแยะแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ การทำ จุดๆๆไม่ใช่เรื่องยาก เอ๊ะ ทำอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อาจจะเติมไม่เหมือนกันก็ได้นะคะเด็กๆ การทำความดีไม่ใช่เรื่องยาก ใครๆก็ทำความดีได้ค่ะ เด็กๆก็ทำความดีได้ในแบบของเด็กๆเอง เช่น ตั้งใจเรียน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเท่าที่จะทำได้ ในวัยที่ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ แค่นี้ก็เป็นความดีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ นี่ก็เป็นการทำความดีแล้ว เพราะฉะนั้นการทำความดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย เด็กๆคะ วันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องคำนามกันไปแล้ว แต่ว่าคำในภาษาไทยเนี่ยยังมีเหลืออยู่อีก หกชนิดด้วยกัน ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นอย่างไร ต้องรอเรียนรู้กันในชั่วโมงต่อไปนะคะเด็กๆ ในวันนี้เมื่อเรียนเรื่องคำนามแล้ว ครูอยากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปฝึกฝน อาจจะอ่านหนังสือ อ่านนิทาน แล้วก็ฝึกจำแนกคำนามที่พบในในเรื่องที่เราอ่านค่ะเด็กๆ เพื่อที่ว่าต่อไปเนี่ย เราจะได้มีพื้นฐานในการที่เรานำคำไปใช้ ใช้พูดใช้เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็จะใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้เป็นอย่างดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงหน้า เราจะได้มาเรียนคำชนิดใด รอพบกันนะคะ ส่วนชั่วโมงนี้ ครูต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education